สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการปั่นสายไหมนะครับ ใครที่อยากจะลองทำก็มาดูวิธีการทำนะครับ แต่วันนี้จะมีปัญหาหน่อยนะครับ ตรงที่วันนี้ฝนตก อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทำให้ผึ้งนะครับ จะมากินน้ำตาล ถ้าอากาศนี้ผึ้งจะเยอะครับทำให้ในการทำนั้นมีปัญหาเยอะเลยครับ เพราะผึ้งมันจะติดไปกับสายไหมนะครับ นี่ครับผึ้งชอบมากินนะครับ สายไหมทำจากน้ำตาลทรายนะครับ 50 กิโลสามารถทำสายไหมได้ 2,000 ถุง ถ้าขายถุงละ 20 บาทก็เท่ากับลองคิดเองนะครับ ถ้าขายถุงละ 10 บาทก็ประมาณ 20,000 นะครับ ความเสี่ยงน้อยมากครับ แต่ว่าสายไหมจะขายที่เดิมๆไม่ได้ เพราะมันแค่หวานอย่างเดียวไม่มีอะไรอร่อยนะครับ โดยเฉพาะบ้านใครที่อยู่ใกล้มหาลัยหรือใกล้โรงเรียนนะครับทำขายวันละ10-20 ถุง ผมว่าก็ได้เงินเยอะนะครับ เพราะทุนมันต่ำนะครับ ทีนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำของผมนะครับ ว่าผมทำยังไง ผมทำทีเดียว2เครื่องพร้อมกันนะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ แต่วันนี้ผมอยู่คนเดียวสงสัยจะทำได้ไม่เยอะนะครับ เพราะไม่มีใครช่วยใส่ถุง และอีกอย่างใส่ถุงยากครับ ถ้าหากอากาศอย่างนี้ฝนตก มันจะใส่ถุงยากนะครับ มันเหนียว เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ
โอ้ มาแปลงเพื่อ แปลงคนเดียวเหรอ
คนเดียว ครับ
เออ เดี๋ยวเอาจิกมา
คิดไปเฮ็ดงาน ครับ จริงๆแล้วมันจะได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ละครั้งแต่ว่ามันจะใส่ถุงยากมันจะเหนียวผมเลยต้องรีบมาใส่ถุงก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่งั้นทิ้งไว้นานๆโดนอากาศเหนียวหมดครับ ต้องรีบมาใส่ถุงก่อนแล้วก็ค่อยปั่นต่อนะครับ นี่ครับ ครับโอเคครับวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนนะครับ